เอาละครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นชิ้นส่วนทั้งหมดของ Exia ค่าย ที ที นะครับนี่นะครับหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับก็จะมีอาวุธตามนี้เลยนะครับผมชิ้นส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนล่าง repair ที่เราต้องถอดประกอบเองนะเพื่อนๆไม่ได้แถมมาสองตัวนะครับมันคืออะไรถอดเปลี่ยนนะเพื่อนๆอ่าอย่าเข้าใจผิดว่ามันได้สองตัวนะครับอ่านี่ครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนที่เหลือนะครับผมก็เก็บใส่ถุงไว้ decal ก็เหลือนะครับสติกเกอร์ก็เหลือบางอันก็ไม่แปะนะเพื่อนอ่านี่นะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็น Exia Ignition Mode นะครับผมของค่าย ที ที นะครับเนี่ยครับพวกขี้พลาสติกค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีทุกส่วนเลยนะเพื่อนๆครั้งที่แล้วประกอบของ Strike Freedom Full Boost Mode ไปนะครับตัวโครงในเนี่ยขี้พลาสติกไม่ค่อยมีนะแต่ตัว Exia เนี่ยขี้พลาสติกเยอะมากทั้งโครงในแล้วก็เฟรมนอกนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมเห็นไหมขี้พลาสติกชัดมากหลายๆชิ้นเลยนะต้องมาเก็บงานทุกครั้งเลยบ่อยมากเอาครับในส่วนหัวนะครับเพื่อนๆเขาจะให้มาสองแบบเลยนะครับเป็นหัว Exia ธรรมดากับ Exia Repair นะเพื่อนก็จะประกอบได้แบบนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกคือการประกอบมันค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะไม่มีคว้านไม่มีเหลาเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนนี้ครับติดสติกเกอร์แต่ว่ามันไม่เห็นสติกเกอร์เลยนะ คือติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะเพื่อน เขียวมันดำเกินไปนะครับมันเลยไม่เห็นสติกเกอร์นะ อ่าถือว่างานใช้ได้นะเพื่อน แต่ขี้พลาสติกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เก็บงานบ้างเล็กน้อยนะอ่าถือว่าดีนะครับประกอบมายังไม่มีปัญหานะครับเอาละครับจุดแรกเลยนะผมที่ผมได้คว้านมันนะครับเพราะว่ามันยัดไม่ได้พอยัดมากๆปุ๊บมันเกิดฝ้านะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยพอยัดมากๆปุ๊บฝ้าขาวขึ้นเลยเพราะว่าพลาสติกมันบางนะ ตรงนี้เป็นจุดแรกเลยนะที่ผมคว้านนะครับมันเข้าไม่ได้เพื่อนๆนี่มันคือจุดนี้นะครับ เนี่ย แล้วรูมันอะเล็กกว่ารูไอ้ด้ามดาบนะผมก็เลยต้องคว้านนะเพื่อที่จะเอาเดือยตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับผมได้คว้านเลยนะคว้านค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดรู ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะตอนแรกมันเป็นขี้พลาสติกมานะ เนี่ยส่วนนี้คือส่วนแรกเลยที่ผมได้คว้านมันนะเพื่อนๆทั้งนั้นที่ผมประกอบมาเนี่ย ประกอบทั้งตัวมาไม่มีปัญหานะผม confirm นะว่าการประกอบเนี่ยไม่มีคว้านไม่มีเหลาอะไรเลยนะผมทั้งตัวเนี่ย อ่าแต่ว่าส่วนนี้คือส่วนแรกเลยที่ได้คว้านนะ อ่าเพิ่งเจอนะครับงานทีทีในงานทีทีเพิ่งเจอคว้านนี่แหละครับเพื่อนๆอ่าดูนี่ครับความเงาของดาบนี่สีสวยเลยนะอ่ะเนี่ยคือปัญหาแรกที่ผมเจอเลยนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อนะฮะเอาละครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเหลาออกนะเพื่อนๆนั่นคือส่วนนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมเอ่ยนี่นี่นี่ นี่นี่ผมเหลาออกเลยนะ เพราะว่ามันยัดไม่ได้เพื่อนๆสืบเนื่องจากรูนี้นะครับมันยัด ในส่วนปืนไม่ได้นะนี่นะครับมันยัดในรูนี้ไม่ได้นะมันใหญ่เกินไปครับผมก็เลยคว้านออกไปเลยครับเพื่อที่จะยัดได้ก็ใส่ได้ปกตินะเพื่อนๆอ่าตรงนี้ได้คว้านอีกหนึ่งจุดนะครับแค่นี้เองนะในส่วนเนี้ยในส่วนอาวุธเนี่ยผมรู้สึกว่าการประกอบยังไม่ดีเท่าไหร่นะต้องระวังด้วยแต่ส่วนตัวแต่ส่วน body ส่วนตัว Exia เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะเอาละเพื่อนๆอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ decal ขูดนั่นเองนะผม decal แห้งหรือ decal ขูดที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยนะเพื่อนผมลอกไอ้ตัวนี้ออกมาปุ๊บมันติดติดกระจุยกระจายคือเนี่ยแล้วก็พยายามติดที่ตัว Exia นะมันก็ไม่ได้เรื่องนะเพื่อนมันพยายามแบบความสามารถสุดๆแล้วนะผมว่าผมไม่ติดดีกว่าเพราะว่ายิ่งติดยิ่งเสียเวลาครับแล้วก็งานไม่ค่อยดีด้วยบางอันขูดออกบางอันขูดเละนะไม่คุ้มครับตัวนี้แนะนำว่าไม่ต้องขูดดีกว่านะหรือเพื่อนๆคนไหนอยากลองนะก็ลองขูดได้นะครับแต่ว่าโอกาสพังเนี่ยสูงมากเลยนะอ่านี่ก็คืออีกข้อเสียหนึ่งของ decal ขูดนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัว Exia ค่าย ที ที นะครับ เอาละครับโหมดนี้นะครับผม Exia Repair นะเพื่อนๆไม่ยากในการแกะนะครับใช้ตัวงัดชิ้นส่วนออกมาได้ง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่นะครับการเปลี่ยนโหมดไม่มีปัญหาเลยเพื่อนๆไม่มีหักไม่มีขึ้นฝ้านะครับในการงัดในการแงะนะก็เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับผมแต่เปลี่ยนไม่เยอะครับผมส่วนหัวนี่ก็จะงัดเยอะหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากนะส่วนปืนก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆอ่าถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมจริงๆอ่ะราคาหกร้อยเก้าสิบเนี่ยซื้อสักสองกล่องนะเอามายืนคู่กันอ่ะผมว่าโอเคเลยนะพันสองอ่า เอาละครับหลังจากที่ประกอบเจ้าตัว Exia Ignition Mode เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆอยากจะบอกก่อนเลยนะเพื่อนๆเจ้าตัวนี้เป็นของค่าย ที ที นะแล้วก็พอประกอบออกมาแล้วในความรู้สึกผมคือมันสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆมันดูดีนะแต่พลาสติกเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไหร่นะสำหรับผมอะแต่ถ้าเอาไปทำสีเพิ่มนะผมว่าสวยเลยโดยรวมแล้วนะครับผมตัวนี้หกร้อยเก้าสิบเนี่ยผมว่ามันดีเลยนะใช้ได้เลยครับผมเหมาะกับการที่เอามาโมมาทำสีมากเลยนะครับราคานี้แล้วก็ได้ตัวที่มันสวยขนาดนี้นะเนี่ยดูเท่มากเลยเพื่อนๆถือว่าใช้ได้เลยนะผมเรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนนะเพื่อนๆข้อดีของเจ้า Exia ของค่าย ที ที ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมเลยนะที่ผมมองว่าหนึ่งเนี่ยมันสวยนะครับในราคาหกร้อยเก้าสิบเนี่ยมันคุ้มมากๆนะเพื่อนๆสองนะครับมันมีตัว แอล อี ดี แถมมาให้ด้วยแต่ไม่แถมถ่านมาให้นะเพื่อนๆย้ำนะครับไม่ได้แถมถ่านมาให้ด้วยนะครับแล้วก็สามนะครับผมตัวนี้สามารถเปลี่ยนร่างได้ก็คือ Exia Repair Mode นะเพื่อนๆไม่ได้หมายความว่ามันมีสองตัวนะครับมันมีแค่ตัวเดียว Exia แต่ว่ามันแถมชุดเกราะมาให้เปลี่ยนนะเพื่อนๆอ่าเนี่ยครับผมก็มีเท่านี้นะผมที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันคุ้มค่ากับการที่เราจะซื้อมันนะครับจริงๆนะผมตั้งใจจะทำสีตัวนี้ด้วยนะครับก็เลยซื้อมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะเอามาซ้อมทำสีด้วยนะครับได้ในราคาหกร้อยเก้าสิบเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับเนี่ยโดยรวมภาพรวมทั้งหมดนะเพื่อนๆอ่านี่คือทั้งหมดข้อดีที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งดีนะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้มีลูกเล่นเออแถมสติ๊กเกอร์ใสแถมสติ๊กเกอร์แบบขูดนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับผมมีแผ่นโพลีดาบตัวพลาสติกสีเงินก็เงินเงาวิบวับวิบวับเลยนะครับผมแล้วก็ดีไซน์ตัวลูกเล่นแล้วก็ตัวกิมมิคพับเข้าพับออกชุดเกราะเปิดได้เงี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มแล้วครับในราคานี้นะเพื่อนๆอ่ะนี่ก็คือข้อดีของเจ้าตัว Exia Ignition Mode นะครับผมเพื่อนๆทีนี้เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะเพื่อนๆข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะผมที่ผมรำคาญจริงๆเลยนะผมรำคาญมากคือชิ้นส่วนมันหลุดร่วงง่ายนะก็คือในส่วนของตัวนี้ครับเขาไอตัวแผงหน้าอกสีเหลืองเนี่ยที่มันพับเข้าพับออกได้เนี่ยที่มันพับขึ้นพับลงได้เนี่ยมันหลุดง่ายมากเลยนะเพื่อนแตะก็มือหลุดแตะก็มือหลุดเลยนะเพื่อนอีกอันนึงนะผมชิ้นส่วนที่มันหลุดร่วงง่ายที่ผมน่าที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญมากนะครับก็คือในส่วนของกระโปรงนะครับเวลาเราดันขาไปข้างหน้าเนี่ยไอตัวกระโปรงเนี่ยมันเด้งออกนะเพื่อนน่ารำคาญนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเท้านะครับเวลาจัดท่าไปจัดท่ามาตรงหลังเท้าเนี่ยมันเปิดนะเพื่อนแล้วมันก็หลุดง่ายนะเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญมากเลยแล้วก็อีกอันนึงคือเตาพลังงานนะเพื่อนในส่วนนี้นะครับในส่วนเตาพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนประกอบไม่สนิทอะผมเอาไฟมาใส่ปุ๊บแล้วมันยัดยากนะเพื่อนแล้วก็เปิดไฟลำบากมากเลยนะผม แอล อี ดี นะครับไม่แถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะเพื่อนก็ต้องไปหาซื้อแบตเตอรี่ต่างหากมาใส่นะครับผมอ่านั่นคือข้อเสียของมันครับแล้วก็ decal ขูดนะครับเพื่อนๆโอ้โหเหมือน decal หมดคุณภาพอะ decal เก่าอะคือขูดยังไงก็ไม่ติดเน้นยังไงก็ไม่ติดนะครับผมตั้งใจทำยังไงก็ไม่ติดนะเซ็งมากเลยผมแล้วอีกอย่างนึงคือการเปลี่ยนโหมด repair นะครับผมการเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเกราะเนี่ยต้องงัดชิ้นส่วนออกนะซึ่งมันเสี่ยง มากๆเลยนะเพื่อนโอกาสหักค่อนข้างสูงหรือเกิดฝ้าสูงมากเลยนะโดยเฉพาะไอชิ้นส่วนโล่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยครับนี่คือข้อเสียนะมาพูดถึงจุดขยับนะข้อเสียของจุดขยับเนี่ยมันฝืดเพื่อนเวลาจัดท่าจัดทางอะไรผมว่ามันฝืดไปหน่อยนะแต่ก็ถือว่าไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะเพื่อนแต่มันแค่ฝืดเฉยๆเนี่ยแต่ถ้าเกิดท่าเธอที่มันแน่นหมดเลยเห็นไหมเนี่ยอ่าแล้วก็ยังมีจุดที่จะต้องคว้านต้องเหลานะเพื่อนนั่นก็คือในส่วนของ จี เอ็น SWOT เนี่ยครับเพื่อนส่วนนี้เนี่ยมันประกบกันยากมากเลยนะเนี่ยใส่รูใส่ประกบอะไรนี่คือค่อนข้างที่จะยากนะผมก็เลยคว้านแล้วก็เหลาไปเลยแก้ปัญหานะครับคือตัวพลาสติกมันบางครับแล้วก็มันเกิดฝ้าง่ายมากแล้วแล้วผมก็ไม่อยากฝืนนะผมก็เลยเหลาไปเลยครับมันก็ไม่มีอะไรพอเหลาปุ๊บมันก็ประกอบได้ปกติเลยนะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทั้งตัวมันเนี่ย Exia เนี่ยประกอบได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่พอมาเป็นพวกดาบพวกดาบเฉพาะอันนี้แหละชิ้นส่วนในกล่องนี้คือชิ้นส่วนนี้ชิ้นส่วนเดียวเลยครับที่ต้องคว้านนะอย่างอื่นคือดีหมดครับเพื่อนๆอีกอันนึงขอติเลยนะเพื่อนข้อเสียนะก็คือเป็นสติ๊กเกอร์ใสนะครับมันคุณภาพต่ำมากนะเวลาแปะดูแล้วมันไม่ค่อยสวยนะเพื่อนแปะแล้วมันเห็น layer ของสติ๊กเกอร์อ่ะมันก็เลยทำให้ดูขัดขัดตานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าพอได้อยู่นะครับอีกอันนึงนะครับผมในส่วนของนี่ครับตัวที่ใส่ดาบเนี่ยด้านข้างนะครับที่ใส่ดาบเนี่ยมันหลุดง่ายมากนะเพื่อนแล้วก็การที่จะแงะออกมาแล้วก็เอาดาบยัดไอ้แงะออกมาแล้วก็เอาเดือยขึ้นมาแล้วเอาดาบยัดเนี่ยมันหลุดง่ายมากแล้วมันน่ารำคาญนะเพื่อนๆอ่ะนี่แหละครับทั้งหมดนี่ก็เป็นข้อเสียที่ผมพูดไปนะเพื่อนโดยรวมแล้วผมถือว่าได้นะพอได้แล้วก็ถือว่าได้เลยสำหรับราคาหกร้อยเก้าสิบที่ผมได้มาเนี่ยได้มาขนาดนี้และปัญหาน้อยขนาดนี้นะครับผมถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมตัวนี้งาน ที ที นะครับเพื่อนๆปกติแล้วมันไม่ค่อยดีหรอกถ้าเป็น ที ที ยุค สอง สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วอ่ะผมเคยประกอบ Exia ทีนึงแล้วแล้วมันประกอบไม่ได้เลยแล้วผมก็โยนทิ้งไปประกอบไม่เป็นตัวด้วยนะตอนนั้นเป็น HG Exia นะเพื่อนๆแต่ว่าพอได้กลับมาจับงาน Exia ไม่ว่าจะเป็นชินันจูเป็น Freedom Full Boot นะครับแล้วก็เป็น Exia ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่างานของ Exia ทำได้ดีขึ้นนะผมแต่นะครับตัวขี้พลาสติกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมีเกือบทุกชิ้นส่วนเลยนะเพื่อนๆต้องมาเสียเวลาเก็บขี้ชิ้นส่วนต่างๆด้วยนะครับผมแต่โดยรวมการประกบหรือการ snap ทำได้ค่อนข้างดีจนน่าแปลกใจเลยนะเพื่อนๆนะฮะก็มีเท่านี้นะที่อยากจะบอกนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลอยู่นะผมบอกเลยตัวนี้ซื้อเถอะครับยังไงก็คุ้มนะครับปัญหาก็มีเหมือนโมจีนทั่วๆไปนะเพื่อนเพียงแค่เราใจเย็นๆในการประกอบนะยังไงงานนี้มันก็ดีกว่าเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วแน่นอนผม confirm นะประกอบมา สองสาม ตัวแล้วแล้วก็จะหาตัวของค่าย ที ที มาประกอบแล้วก็รีวิวอีกแน่นอนนะเพื่อนๆเพราะรู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคานะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนเพื่อนคนไหนที่ยังลังเลอยู่ผมแนะนำให้ซื้อเลยนะเพื่อนตัวนี้นะครับสวยแล้วก็เท่แล้วก็การประกอบไม่ได้ไม่ได้ยากนะมือใหม่ก็ประกอบได้นะครับเพื่อนเอาละครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะเพื่อนเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อนที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA Creator นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ